กว่าต้องไปเก็บบอลนะปะ ชุดใหญ่มีลงที
อืม
หน้าเบี้ยว หน้าเบี้ยว
ก็ไม่มีอะไรก็คุยกันปกตินั่นแหละ อ่าอะตอมมาคุยหน่อยไหม
ครับ ไอ้พ่อกูถามว่ามึงมาคุยหน่อยไหม
ไม่เป็นไรครับพ่อ
เออ อ่าคุยหน่อยดีเออ ลิกดูยังไงลิกก็แปลกเพราะหน้าลิกมันเบี้ยว
ดู หนังสือไม่เพี้ยนนี่
เดี๋ยวลิกไปเอาเครื่อง
เดี๋ยวดูก่อนหนังสือไม่เพี้ยนนี่จะสลับทำไม นี่ช้างจูเนียร์ก็ถูกแล้ว เตรียมแบตให้เรียบร้อย สวัสดีครับวิกเตอร์
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับป้า ถ้าเอาตอนอุ่นเครื่องนะตอนอุ่นเครื่องก็เล่น เล่นใช้ได้อยู่แหละ
ไม่อะไม่มันให้อยู่ใกล้ปากแล้วหน่อยเอาไม่ต้องเอาหน้ามาใกล้มากเราจะมาอยู่มุมนี้เหรอถ้าจริงๆต้องแสงจากมุมด้านบนอ่ะเห็นไหมหน้ามันจะมืดมาก
โย เนี่ยลิกหันลิกออกซ้ายลิกออกซ้ายไปขวาลิกออกขวาไปซ้าย
หรือต้องไม่มีเลย
ปล่อยไปแค่นี้แหละครับ
ต้องมีไหมเพลงอ่ะ
มีแค่บางจังหวะก็ได้บางช่วงอะไร
เป็นบางช่วง ไม่ต้องตลอดเนาะ ส่งไปข้างบนก่อนเก็บไว้ในคลาวจากคลาวส่งมาหาโอเคลูก เจอกันพรุ่งนี้เนาะ
ครับ
ก็เข้าลิงก์เดิมเนี่ยเข้าลิงก์เดิมนี่แหละ
นะ